โบอิ้ง คว้ายอดสั่งซื้อเครื่องบิน สี่สิบห้า ลำจากการบินไทย ขณะถูกสอบเข้มปม เจ็ดสามเจ็ด เอ็ม เอ เอ็กซ์ เก้า สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับธนพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสำนักงานบลูมเบิร์กนะคะ รายงานว่า โบอิ้ง ได้รับคำสั่งซื้อเครื่องบินจากการบินไทยอย่างน้อย สี่สิบห้า ลำ ท่ามกลางการเผชิญหน้ากับการถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด หลังเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด แม็ก เก้า ของสายการบินอลาสก้าแอร์ไลน์ประสบเหตุชิ้นส่วนบริเวณผนังเครื่องบินหลุดกลางอากาศ โดยการบินไทยนะคะ เพิ่งเสร็จสิ้นการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ ได้เปิดเผยในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ว่า คำสั่งซื้อดังกล่าวนะคะ รวมถึงโอกาสความเป็นไปได้ในการสั่งซื้อเครื่องบินเพิ่มเติม โดยเครื่องบินใหม่เหล่านี้นะคะ จะเข้าร่วมกับฝูงบินของสายการบินในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก และข้อตกลงดังกล่าวนะคะ จะไม่ส่งผลกระทบต่อแผนการชำระหนี้ที่กำลังดำเนินอยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีรายงานระบุอีกว่า ข้อตกลงดังกล่าวนะคะ ส่งผลให้ยอดคำสั่งซื้อของ โบอิ้ง เพิ่มมากขึ้น หลังจากที่บริษัทเพิ่งบรรลุข้อตกลงคำสั่งซื้อเครื่องบิน โบอิ้ง แม็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ จากสายการบินอากาสาแอร์ของอินเดีย และคาดว่า โบอิ้ง นะคะ จะบรรลุข้อตกลงกับการบินไทย หลังจากที่การบินไทยไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับ แอร์บัส เนื่องจากข้อพิพาทเรื่องราคาเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ อย่างไรก็ตามนะคะ โบอิ้ง ยังคงเผชิญหน้ากับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็ก เก้า ของสายการบินอลาสก้าแอร์ไลน์ ซึ่งนำไปสู่คำสั่งห้ามบินเครื่องบินรุ่นดังกล่าวมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำ รวมถึงการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ เกี่ยวกับแนวทางด้านการผลิต การควบคุมคุณภาพ รวมถึงบริษัทสัญญาจ้างของ โบอิ้ง อีกด้วย ขณะเดียวกันค่ะ โบอิ้ง ยังได้ประกาศในเดือนนี้ว่า บริษัทนะคะวางแผนชะลอการผลิตเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็ก ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ภายใต้การจับตาอย่างใกล้ชิดของสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐ เอฟ เอ เอ นับว่าเป็นข่าวที่น่าติดตามนะคะ รอติดตามกันต่อไปดีกว่าค่ะว่าจะมีความคืบหน้ายังไงบ้าง ไม่แน่นะคะ ในอนาคตไทยเราเนี่ยอาจจะได้ทำธุรกิจกับ โบอิ้ง ในระยะยาวต่อไปก็ได้เช่นกันค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ